รุ้งปนัสยาครับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการแชร์โพสต์ของผู้ใช้งาน X ท่านนี้ฮะโดยคุณรุ้งนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเลิกบังคับแปรอักษรถ้าอ้างเป็นความภูมิใจเด็กคงขึ้นสแตนเองโดยไม่ต้องบังคับอีโก้ความมักง่ายต้องทิ้งให้เป็นทั้งนักเรียนทั้งครูเพราะเคยเป็นคนที่บังคับเด็กม.ต้นขึ้นสแตนวันนี้เลยขอเตือนถ้าเด็กเป็นอะไรไปคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอกมันแทบไม่ต่างจากการรับน้องโหดเลยหรือไม่จริง จากประเด็นข้างต้นนี้ครับได้มีชาวเน็ตหลายฝ่ายเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายครับอาทิเงียบเถอะสำหรับบางเรื่องเขาดูแลดูแล้วนะลุงเปิดใจดูบ้างวันตอนตัวเองได้ขึ้นป้ายก็เงียบพอปีนี้ไม่ได้ขึ้นป้ายก็งองแงมันคือสิทธิเสรีภาพที่เขาจะทำครับน้องนั่นแหละอย่าดัดจริตย้อนแสบครับรุ้งปนัสยาแห่ยกเลิกบังคับแปรอักษรครับช่วงนี้ครับเรียกได้ว่าข่าวกระแสของการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบ ที่สนามสุพัชลาไสยระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายนครับจัดที่สนามสุพัชลาไสยสนามกีฬาแห่งชาติโดยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สี่ ทีมประกอบไปด้วยโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยโรงเรียนอัสสัมชัญและโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับโดยอย่างไรก็ตามครับผู้สื่อข่าวนะฮะรายงานว่าบนโลกออนไลน์หรือว่าแอป X ครับต่างติดแฮชแท็กเลิกบังคับแปรอักษรพร้อมกับแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมากครับอย่างเช่นฮะผู้ใช้งาน X ท่านหนึ่งครับได้มีการออกมาบอกว่าหากใครรู้จักงานบอลจตุรมิตรที่เป็นงานประเพณีระหว่างโรงเรียนชายล้วนสี่โรงเรียนคือสวนกุหลาบเทพศิรินทร์อัสสัมชัญกรุงเทพคริสเตียนจะรู้ว่ามีอีกกิจกรรมหนึ่งที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานคู่ไปกับการเตะฟุตบอลคือการแปรอักษรครับแต่วันนี้ตลอดพื้นที่จากป้อมปราบศัตรูพ่ายไล่ยาวไปจนถึงปทุมวันครับกับมีป้ายและแผ่นกระดาษติดอยู่ด้วยข้อความเกี่ยวกับการเลิกบังคับขึ้นสแตนค่ะแฮชแท็กเลิกบังคับแปรอักษรโดยจากประเด็นข้างต้นครับได้มีชาวเน็ตหลายฝ่ายฮะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับอาทิกิจกรรมไร้สาระถ้าไม่บังคับคนก็ไม่ไปนั่งถึงครึ่งหรอกเป็นการบังคับที่ไร้สาระที่สุดต้องตากแดด สามสิบแปด องศาลุกออกไปไม่ได้ต้องปัสสาวะใส่ขวดการเชียร์บอลมันก็ต้อง enjoy ไม่ใช่ทรมานฝึกไว้ค่ะไว้ทำงานแล้วบริษัทก็ยังมีกิจกรรมสัมมนาเล่นเกมกระชับมิตรอะไรพวกนี้เช่นกันโตเป็นกระบือแล้วยังให้มาเล่นเกมเต้นอะไรไม่รู้อยู่ได้ไม่ชอบแต่ก็ต้องเข้าร่วมหลักจิตวิทยาง่ายๆโดยเฉพาะกับเด็กกับลูกอะไรที่ถูกบังคับให้ทำจะทำให้เด็กขาดความสนุกไม่พอใจและสร้างแรงต้านทานแต่ถ้าลองหันมาถามเด็กๆว่าทำไมไม่ทำอันนี้แล้วพวกยูมีความเห็นอะไรหรือไอเดียอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ๆที่จะมาแทนอันนี้ที่จะเป็นวัฒนธรรมการสร้างความสัมพันธ์นอกจากนี้ครับมีกลุ่มนักเรียนเลวครับได้ออกมาระบุว่าเห็นป้ายเลิกบังคับแปรอักษรที่สนามสุพัชลาไสย จตุรมิตรครั้งที่ สามสิบ ได้ยินมาจากเพื่อนที่เรียนโรงเรียนในโรงเรียนเหล่านี้ในวันแปรอักษรแดดทั้งร้อนทั้งยังโดนวากบางคนต้องปัสสาวะใส่ขวดไม่ได้ลงจากสแตนเลยตั้งแต่เช้ายันมืดใครไม่เข้าร่วมก็ติดมผไม่ผ่านนี่คือชีวิตจริงที่อยู่หลังภาพสวยงามบนสแตนหรือว่ารุ้งปนัสยาครับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการแชร์โพสต์ของผู้ใช้งาน X ท่านนี้โดยรุ้งนะฮะได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเลิกบังคับแปรอักษรท้าอ้างเป็นความภูมิใจเด็กคงขึ้นสแตนเองโดยไม่ต้องบังคับเนาะอีโก้ความมักง่ายต้องทิ้งให้เป็นทั้งนักเรียนทั้งครูเพราะเคยเป็นคนที่บังคับเด็กมอต้นขึ้นสแตนวันนี้เลยขอเตือนถ้าเด็กเป็นอะไรไปคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอกมันแทบไม่ต่างจากรับน้องโหดเลยหรือไม่จริงโดยจากประเด็นข้างต้นครับได้มีชาวเน็ตหลายฝ่ายฮะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับอาทิเงียบเถอะบางเรื่องเขาดูแลดูแล้วนะลุงเปิดใจดูบ้างเด็กรุ่นใหม่ไม่มีใครไปบังคับได้หรอกพยายามปิดปากประชาชนในการแสดงออกวันต่อตัวเองได้ขึ้นป้ายก็เงียบพอปีนี้ไม่ได้ขึ้นป้ายก็งอแงมันคือสิทธิเสรีภาพที่เขาจะทำครับน้องนั่นแหละอย่าดัดจริตพร้อมได้มีการขุดเอ็กเก่าของรุ้งขึ้นมาครับเมื่อครั้งหนึ่งฮะหน้าของเธอเคยไปปรากฏอยู่ในงานจตุรมิตรเหมือนกันครับโดยในครั้งก่อนหน้านี้แคปชั่นประกอบรูปนะครับได้บอกว่ากุหลาบเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนก็เป็นกุหลาบรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลสวัสดีโดยตัวของรุ้งปนัสยาครับนั้นได้มีการออกมาตอบข้อความในครั้งนี้เช่นเดียวกันฮะโดยเธอได้บอกว่าขอบคุณสวนปทุมที่เลือกแปลหน้าเราเป็นโค้ชสวัสดีนะคะเราเคยอยู่ชุมนุมเชียร์สวนนนท์มาก่อนรู้ดีว่าโค้ชสวัสดีมีความสำคัญยังไงตื้นตันจริงๆการเลือกแปลเป็นรูปเราเนี่ยคิดว่ามันสะท้อนความคิดของเด็กๆรุ่นนี้ว่ายุคสมัยมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วจริงๆอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้แต่ของรวบรัดละกันนะคะว่าการแปลอักษรลักษณะนี้จริงๆแล้วมันเป็นความลำบากและค่อนข้างทรมานสำหรับเด็กม หนึ่งถึงม สาม ที่ถูกบังคับมาขึ้นแปลอักษรเราคิดว่าถ้าหากให้เป็นการเลือกด้วยความสมัครใจคงจะดีกว่านี้เรื่องประเพณีก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ให้ความสำคัญได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดร่างกายและสุขภาพของเด็กนั้นสำคัญกว่าขอบคุณและขอให้กำลังใจถึงต้นกล้ากุหลาบแสนสวยทุกคนความเปลี่ยนแปลงค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้นแล้วค่ะรักรุ้งเชียร์สวนนนท์สามห้าด้านเพจ Facebook ชื่อดังอย่างเพจสติค่ะลูกครับก็ได้ออกมานำเสนอเนื้อหาในครั้งนี้เช่นเดียวกันฮะว่าตอนปีที่เป็นรูปของตัวเองเนี่ยก็เห็นชื่นชมดีนี่ไม่เห็นดัดจริตอยากให้เลิกทำแบบปีนี้เลยและลูกเพจของเราล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อรับข่าวสารได้ก่อนใครๆเลยนะครับ